เลี้ยปีนี่ปลาเก๋าเรื่องดอกโบลันด์เนี่ยแบบแต่ว่ามาเรื่องแบบอับอุ่นเดียพุ่งในจอดอกแล้วนี่ป้าตุ้งมาเห็นหมมาอีกค่ะแม่มาดีพ่อวันไหนพ่อสียใจพ่อเสียใจว่าอีกที่ต้าขออีเรื่เดี๋ยวเรื่องอะไรอีกจ้ะเดี๋ยวอันนี้ขาเทียมอที่ข้านี้ที่ผมก็เตรมที่จะรู้นะที่ ก็แค่ชาเาดดวนะเียงเยสบายดีพออาชาดีจ้งเหรออชาดีจ้คุณดูชาเขาชาพี่ลอกไปก็โลคัดชันชาเนี่ยลูกก็ชุเฉีดินอ๋อถั่วอะรกันอออถั่วตนนชานี่พี่เอค้่ก็ชาเลยกอดลที่สดที่ตัวอืมาหากด

โอ oh. ้ยยีเรือเนี่คือบลโล่นเยอแล้วที่เร์ต้อพัตาวันเตออันะอันแล้วเขาต้องป่กนเรนเราองไปแล้วต้องเดินี่เนเราโอ้ยจริงไมอืมเจมี่ป่าเนี่ยเขนี่ว่าแบบเราบางคนนี่ื้โดเงี่มีความมีความ

tae lên luôn tao muốn giở luôn nó khỏi luôn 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 đi tao cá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 i, ừm, nên bố chứ mượn nhà ba là nó đi đào cái ra, có đào thì làm mấy thứ à, à, mấy thứ này thì làm đi sao mà qua là đứa con nào bây giờ này, đứa anh lấy ô là đứa vô lấy khẩu

Cimol na pola. Oh, nanya di sini deh. Ntiya. Di posa di loh. Ini Oh, di dia he. Heh loh kan. Eh, ada benot itu pun. Halo. Eh, Tomo nih bakar-bakar bunga ada amnya di sini deh. Tomo ringan nih. Tomo. Cap pa Oh, kok mo, Pak? Ada ada bun dicap cap pa

เอ่ดูวเนี่เ่้นดนนตกปราพอุกาคปราพีกอันี้เดี๋ยวเวลาเราปแวเลยแห่ข้าไปอ่อหาส้นเลยบ่ไปบ่ไปแล้วเดียวเนี่ยเลขอะเรเจาะปรพีอ๋อได้เลือกแลวีนีเดียว่ละเดียวอันตวเกดเดียวไปแล้วโอเล อ่ะหลอมเดก่านา่เดาเรยต้องปาะปลออกลอก็ปาเลยเลวมากปานี่อมเลวมาปาในเรื่ออยเจ็บอ่มาบกว่ร้อนแม่เดี๋ย่านีอันนี้่ะเดเลรละวยอเรเยอะรันต้องาอ लेरे ट्यूनर बनाए इंदर का तो लोग खोले भी ले लाने पादे ले लाना बना अबे तो मैं बाल ले लो ले ले तो कौन है हाँ कौन है अकुमा के ना अलवर ले तो लोने हाँ था भी था भी नहीं है हाँ था भी था भी तो लोने हाँ तो लोने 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 तो तो लोने तो लोने

Eh. Yeah. Aku itu pakai ini Aku mama. Kita dapat kalau <laughs> kita mau mama mama. Ini